อบ 25 นาทีนะครับ ต่อหนึ่งเครื่อง
ใช่
หรือเราจะ ตั้งเวลาให้น้อยลงก็ได้ ไม่ต้องถึง
ใช่ตั้ง
25 นาทีก็ได้ครับ
ใช่ตั้งเวลาก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านซักอบ ตู้หยอดเหรียญ ที่อยู่ใกล้บ้านผมนะครับ เปิด 24 ชั่วโมงครับ เราเสร็จจากงานตอนไหน เราว่างตอนไหน เราก็มาล้าง มาซัก มาอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวรับชมนะครับ ตู้ซักมีหลายขนาดนะครับ มีทั้งหมด 12 ตู้ ครับ รวมตู้อบด้วยนะครับ เริ่มตู้นี้นะครับ ตู้นี้บรรจุผ้าได้ 10 กิโลกรัม ซักนะครับ แล้วก็ ซักได้ครึ่งชั่วโมงครับ อัตราเงิน 40 บาทครับ ต่อครึ่งชั่วโมงครับ ส่วนตู้ที่ 2บรรจุผ้าได้ 14 กิโลกรัมครับ บรรจุได้ 14 กิโลครับ ทั้งตู้นี้ซักได้ 25 นาทีครับ เป็นเงิน 50 บาทครับ ส่วนตู้ใหญ่ตู้นี้ก็ บรรจุได้ 18 กิโลครับ ผ้านะครับ อัตราเงิน 60 บาทครับ ส่วนตู้อบที่กำลังหมุนอยู่นะครับ อบได้ 25 นาทีครับ หรือเราจะตั้งน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ ครับ ส่วนรายละเอียดเขาก็จะมีเขียนบอกนะครับ เนี่ยครับ เขาก็จะมีบอก เป็นป้ายบอกเลยครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณร้านสตาร์ด้วยนะครับ ร้านสตาร์ ร้านซักอบ 24 ชั่วโมงครับ ขอบคุณมากครับ